สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกเช่นเคยณที่แห่งนี้ครับ ในค่ำคืนนี้ เรายังคงอยู่กับเรื่องราวอันเป็นที่สุดแห่งจักรพรรดิพระเครื่อง นั่นคือ พระสมเด็จครับ และในบรรดาพระสมเด็จทั้งหลายนั้น มีอยู่รุ่นหนึ่ง ที่ถือกำเนิดขึ้นมาในวาระประวัติศาสตร์ เป็นรุ่นที่ถือกำเนิดมาจากการเปิดกรุครั้งยิ่งใหญ่ และเป็นรุ่นที่เปรียบเสมือนการต่อชีวิต ให้กับมรดกอันล้ำค่าของเจ้าประคุณสมเด็จโต เรื่องราวที่อาจารย์คงจะนำมาเจาะลึกในค่ำคืนนี้คือ พระสมเด็จปี 2500 พุทธคุณจากผงกรุเก่าบางขุนพรหม หลังตราเจดีย์ครับ ท่านผู้ฟังครับ ดังที่อาจารย์คงได้เคยเล่าไปในตำนาน พระสมเด็จกรุบางขุนพรหมว่า เจ้าประคุณสมเด็จโต ท่านได้สร้างพระจำนวน 84,000 องค์ บรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์ใหญ่ ณ วัดบางขุนพรหมใน หรือวัดใหม่อมตรสในปัจจุบัน กาลเวลาล่วงเลยไป ได้มีผู้คนใจบาปมาลักลอบเจาะกรุ ขโมยนำพระออกมาอยู่เนืองๆ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2500 ทางคณะกรรมการวัด ซึ่งนำโดยพลเอกประภาสจารุเสถียร ซึ่งเป็นรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้เล็งเห็นว่า หากปล่อยไว้เช่นนี้ มรดกของชาติคงจะสูญสิ้นไป จึงได้มีมติให้ทำการเปิดกรุองค์พระเจดีย์อย่างเป็นทางการครับ ในวันนั้นเองครับ เมื่อช่างได้ทำการเปิดช่องผนังเจดีย์ออก ก็ได้พบกับองค์พระสมเด็จจำนวนมหาศาล อัดแน่นทับถมกันอยู่ บางองค์ก็งดงามสมบูรณ์ แต่ก็มีอีกจำนวนไม่น้อยเลยครับ ที่แตกหัก ชำรุด หรือจับกันเป็นก้อนแข็ง ณจุดนี้แหละครับ ที่ได้บังเกิดปัญญา และเจตนาอันเป็นกุศลของคณะกรรมการวัดในยุคนั้น ท่านไม่ได้เพียงแค่คัดเอาองค์ที่สวยงามออกมาให้บูชาเท่านั้น แต่ท่านได้ทำการรวบรวมเอาชิ้นส่วนที่แตกหักทั้งหมด และที่สำคัญที่สุดคือ ผงวิเศษของเจ้าประคุณสมเด็จโต ที่ยังคงตกค้าง กองรวมกันอยู่ที่พื้นขององค์พระเจดีย์ท่านผู้ฟังครับ นั่นคือหัวเชื้อ คือมวลสารดั้งเดิมที่เข้มข้น และศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ด้วยความเสียดายในมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ทางวัดจึงได้ตัดสินใจ นำเอาผงเก่า และพระที่แตกหักทั้งหมดนั้น มาเป็นมวลสารหลัก โดยนำมาบดให้ละเอียด แล้วผสมผสานกับมวลสารมงคลใหม่ๆ เช่น ผงพุทธคุณจากพระเกจิอาจารย์ในยุคนั้น ปูนเปลือกหอยใหม่ และน้ำมันตังอิ้ว เพื่อสร้างพระสมเด็จขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ให้เป็นรุ่นอย่างเป็นทางการของทางวัด และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดครับ เมื่อสร้างองค์พระเสร็จแล้ว ทางวัดก็ได้ประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกอันยิ่งใหญ่ ในปี 2500 นั่นเอง พิธีในครั้งนั้น หาใช่ธรรมดาไม่ เพราะเป็นการรวมตัวของเหล่า ยอดพระเกจิอาจารย์ที่เรืองนามที่สุดในแผ่นดินสยาม ในแผ่นดินยุคนั้น มาร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสก ว่ากันว่า มีพระเกจิระดับประเทศมาร่วมนับร้อยรูป เช่น หลวงปู่นาควัดระฆังนะ ผู้สืบทอดผงสมเด็จโต หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก และอีกมากมาย ดังนั้น พระสมเด็จรุ่นนี้จึงเป็นสุดยอดของดี ที่ครบถ้วนทั้งสองประการ 1. มวลสารดั้งเดิม คือผงวิเศษและพระแตกหักของเจ้าประคุณสมเด็จโต ซึ่งมีพุทธคุณเข้มขลังอยู่ในตัวอยู่แล้ว 2. การปลุกเสกซ้ำ โดยยอดพระเกจิอาจารย์แห่งยุค 2500 เปรียบเสมือนการประจุพลังเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่ท่านผู้ฟังได้สงสัยว่า เหตุใดพระรุ่นนี้จึงต้องมียันต์หรือตราประทับไว้ด้านหลังคำตอบก็คือ เพื่อเป็นเครื่องหมายยืนยันครับ ทางวัดมีความประสงค์ที่จะแยกแยะให้ชัดเจนว่า พระชุดนี้คือพระที่สร้างขึ้นใหม่ในปี 2500 โดยใช้มวลสารเก่า ไม่ใช่พระกรุเดิมที่ถูกนำออกมาจากเจดีย์โดยตรง ดังนั้นที่ด้านหลังขององค์พระสมเด็จปี 2500 นี้ จึงมักจะมีการประทับตราเจดีย์หรือบางครั้งก็เป็นยันต์เพื่อเป็นลายเซ็น เป็นการรับประกันจากทางวัดว่า พระองค์นี้คือของแท้ที่ผ่านพิธีใหญ่ในปี 2500 และมีส่วนผสมของผงเก่าอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าประคุณสมเด็จโตอย่างแน่นอน ท่านผู้ฟังครับ ในเมื่อมวลสารหลัก นั้นคือมวลสารเดียวกับที่เจ้าประคุณสมเด็จโต ท่านได้ใช้สร้างพระในยุคแรก พุทธคุณของพระสมเด็จปี 2500 นี้ จึงเป็นที่ยอมรับกันในวงการว่า สามารถใช้แทนพระสมเด็จวัดระฆังนะ หรือพระสมเด็จกรุบางขุนพรหมองค์ดั้งเดิม ที่มีราคาสูงนับ10 ล้านร้อยล้านได้อย่างสนิทใจที่สุดครับ พุทธคุณนั้นจึงครอบจักรวาล เช่นเดียวกับขององค์บุรพาจารย์ คือเป็นเลิศในทุกๆด้าน ทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย และเสริมส่งบารมีโชคลาภ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ตำนานของพระสมเด็จปี 2500 พระที่ถือกำเนิดจากเจตนาอันบริสุทธิ์ ที่จะสืบทอดมรดกอันล้ำค่า และผ่านพิธีกรรมอันยิ่งใหญ่ จึงเป็นหนึ่งในของดีราคาถูก เมื่อเทียบกับพระกรุเก่า ที่ผู้มีจิตศรัทธาสมควรมีไว้บูชาเป็นอย่างยิ่ง สำหรับวันนี้อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ